สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังวัวงามพี่น้องเหมือนบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศการซื้อการขายวัวควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องนี่ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อากาศพี่น้อง <laughs> หนาวมากบัดหนึ่งบัดเดียวนะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่พี่น้องโอ้ยบรรยากาศอากาศหนาวมามีเมฆพี่น้องนะท้องฟ้ามีเมฆแต่เช้าหกโมงกว่าเด้พี่น้องนี่ยังมืดอยู่มีเมฆท้องฟ้ามีเมฆหนาวอุณหภูมิเดี๋ยวนี้ขี่รถมาหันสิบเจ็ดองศาเด้พี่น้องก็ถือว่าหนาวเนาะพี่น้องเนาะหนาวลงบัดหนึ่งบัดเดียวอากาศแนวนี้ก็รักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะร่างกายของเราปรับอุณหภูมิกระทันหันนะพี่น้องเนาะก็อาจจะเป็นไข้เป็นหวัดใดก็รักษาสุขภาพอย่าให้หนาวห่มผ้าลุกขึ้นมาพี่น้องดังไฟหุงข้าวนึ่งข้าวพี่น้องเนาะตาเช้าตาเด็กมาลัดแจ้งลัดหุงในหอยเพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขายทั้งรถรถเข้าเพิ่นแถวเลยพี่น้องเบิ่งรถจอดดูนะตลอดแนวเลยพี่น้องตลาดนัดบ้านเชียงหวางหลายพี่น้องผู้ใดยาวเป็นกิโลพี่น้องนะรถยาวหลายในหอยมาซื้อมาขายกันหลายพี่น้องบรรยากาศคึกคักเมื่อวานนี่บ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างงามก็มาอ่าพาชมบรรยากาศยามแลงงัวนี่หลายพี่น้องแต่ว่าควายนี่บ่หลายปานใดเมื่อวานแต่ว่ายามมื้อเช้านี่หลายแล้วพี่น้องเนาะอ่ะงัวเพิ่นส่วนใหญ่ก็สายเนื้อเมื่อวานนี่งัวขุนงัวผู้นะพี่น้องแต่ว่าตอนเช้านี่งัวสวยงามหลายแล้วพี่น้องพุ่นรถจอดเป็นแถวเลยพี่น้องอ่ะหลายพี่น้องเนาะหนาวพี่พ้นทางบ้านเราเมื่อยเป็นจังไดเนาะพี่พ้นตื่นแล้วยังเนาะ <laughs> ทักทายไปหาพี่พ้นคิดฮอดคิดถึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอ่าหลายๆคนแฟนคลับแฟนเพจอยู่หลายหม่องหลายบอนพี่น้องอ่าอยู่ทางใดก็ทักทายกันมาเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาบ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างงามก็สิตอบข้อคอมเมนต์ทุกข้อคอมเมนต์แหละพี่น้องนะหนาวบ่เริ่มหนาวแล้วยังเนาะทางบ้านพี่น้องทักทายกันมาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะอันนี้เป็นคลิปปลุกพี่ปลุกน้องแจ้งแล้วนะพี่น้องเนาะมันหกโมงกว่าแล้วแต่ว่าก็ดูครึ้มพุ่นเบิ่งเมฆพี่น้องเมฆท้องฟ้ามีเมฆหลายมื้อนี้แต่ว่าก็คือสิบ่ทันมีฝนดอกหนาวมันมามื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากถึงพี่ฝากถึงน้องรักษาสุขภาพเนาะพี่น้องเนาะใส่เสื้อกันหนาวเป็นห่วงในหอยเพิ่นมาเมื่อวานนี่ <laughs> เมื่อวานอากาศร้อนเด้พี่น้องเมื่อวานนี้อากาศร้อนนายหอยเพิ่นมาบ่ได้เตรียมตัวเป็นจังไดเนาะ <laughs> บ่มีเสื้อกันหนาวมานายหอยฟางเป็นจังไดบุนี่เพิ่นมาเมื่อวานนี่บ่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาสิหนาวอยู่บ่จ๊ะเนาะอ่าผู้ใดมามื้อนี้ก็สิได้เตรียมตัวมาก็สิไคอยู่นะพุ่นส่วนใหญ่เพิ่นก็ใส่เสื้อกันหนาวมาพี่น้องเนาะนี่คือบรรยากาศอ่างัวควายมาน้ำรถนายหอยเพิ่นก็ขึ้นมาเบิ่งแหละพี่น้องมาต่อรองกันอยู่เทิงรถคันใดกันในรถก็อ่าจูงลงไปต่ออีกทอดหนึงพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองกันนี่บรรยากาศได้แล้วเพิ่นก็จูงออกมาเด้พี่น้องเพิ่นได้แล้วมาส่งกันอันนี้งัวสายซาโลเดได้แล้วโอ้สองตัวซาโลเดครับสวัสดีครับเป็นจังไดหอยอ๋องครับผมมาแน่แล้วบ่ โอ้ว่ะ นี่ บรรยากาศพี่น้องหลายนี่คือคักอ่ะ เบิ่งพี่น้อง หลายแห้งเทิงออกเทิงเข่าพี่น้องเทิงออกเทิงเข่านี่อยู่นาเด้พี่น้องอยู่นาบอนอยู่นาสนามเพิ่นอยู่นาตลาดเพิ่นโอ้ฝิงไฟมีฝิงไฟนำพี่น้องอ่ะ นายห้อยห้อยหยังเนาะอยู่ทางรถนี่มา ซื้อควาย ควายงามเพิ่น ต่อรองกันอ้าว ลงแล้วก็ออกพี่น้องลงแล้วก็ออกรถเพิ่นก็ออกอ่ะ นี่คือบรรยากาศยามเช้าบ้านสว่างชาแนลบ้านสว่างงัวงามถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้อง นายห้อยหลายเต็มเลยพี่น้องพูดอ่ะย่างเต็มคือคักพี่น้องตลาดบ้านเชียงหวางผู้ใดว่างก็มาเบิ่งพี่น้องมาชมบรรยากาศ อยู่ตลาดจริงนี่จะม่วนนี่พี่น้องคือคักนายห้อยเพิ่นอ่าต่อรองกันนะมาเบิ่งบรรยากาศการต่อรองกันม่วนอยู่นะครับผมหอยเทียมว่านี่หอยเทียมมาเบิ่งควายอ่าหอยเทียมอ่ะร้อยท้ายหอยเทียมละ ใส่สุดรอมาละหอยเทียมบ้าน โดดดอนพึ่งสีเมืองใหม่นะพี่น้อง กำลังต่อคิวเข้ามาพี่น้องอ่ะกำลังต่อคิวกันมาเทิงงัวเทิงควายหลายพี่น้อง ตลาดบ้านเชียงหวางเพิ่นก็ตั้งอยู่ บ้านเชียงหวางตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรที่จริงตั้งอยู่ระหว่างบ้านบากบ้านเชียงหวางบ้านสำราญใกล้ๆกันแถวนี้แหละพี่น้องเพิ่นตั้งอยู่ระหว่างกลางอยู่กลางเลยนะพี่น้องเนาะ อ่ากลับมาชมได้เนาะพี่น้องเนาะมาชมบรรยากาศการซื้อการขายกัน คึกคักพอสมควรนะพี่น้องเนาะคึกคักเป็นตลาดใหญ่พี่น้องงัวควายเขาหลายหลายนายห้อยจากภาคตะวันตกกันมาหลายพี่น้อง อ่านายห้อยจากภาคตะวันตกเพิ่นมาจากเพชรบุรีกำแพงเพชรราชบุรีเพิ่นมามาเป็นพ่วงพุ่นละลูกอ่าเพิ่นอ่ามาเป็นพ่วงเป็นรถมา ซื้อขายกันนะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดได้ชมคลิปอ่าของอ่าท่านอดีตสสชูวิทย์ชูวิทย์กุยนะพี่น้องเนาะชูวิทย์พรพิตะพันลบเพิ่นอ่าเป็นสสทางเขตตะการอุบลพุ่นละพี่น้องทางพุ่นละเพิ่นก็ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการซื้อขาย งัวควายโดยเฉพาะงัวนะพี่น้องเนาะสายงัวอ่ากับประเทศจีนเมื่อวานเพิ่นก็บอกอยู่มีเป้าหมายอยู่ปีละหกแสนตัวเพิ่นว่านะพี่น้องหกแสนตัวกะพี่น้องกะรอชมฟังข่าวรอฟังข่าวนะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นจังไดถ้าซื้อขายกันได้ ก็สิเป็นผลดีต่อเกษตรกรเฮาผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแหละพี่น้องเนาะก็อ่ะนี่คือคลิปแรกพี่น้อง บ้านสมหวังงัวงามบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศซื้อขายกันทั้งรถก็มีพี่น้องบางทีเพิ่นมาต่อกันทั้งรถได้เนี่ยขึ้นอยู่ทั้งรถบ่แม่นหยังนี่พี่น้องมาต่อต่อราคากันมาซื้อมาขายกันได้กันทั้งรถก็มีนะพี่น้องเนาะ คือคักอยู่ยามเช้าพี่น้องอยากยากจักหน่อยอยู่ อ่ารถเขาชิวกันลงเอางัวเอาควายมาลงแล้วก็ต่อชิวกันเข้าพี่น้องเป็นขั้นเป็นขั้นไป อ่ะนี่มาชมบรรยากาศผู้ใดบ่ทันมีโอกาสมาก็ชมบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงาม นะครับผม บอกมาอันนี้กันเพิ่นเก็บ รถก็ ตัวละได้บ่แม่นรถเป็นตัวละตัวละยี่สิบบาทพี่น้อง ผู้ใดอยากเอามาบ่ทันเคยมาก็ฟังเอาเด้อพี่น้องเนาะเอางัวเอาควายมาถ้าสองตัวก็สี่สิบ ถ้าหลายตัวเป็น สี่สิบห้าสิบเพิ่นอาจจะลดให้ก็บ่ฮู้แต่ว่า ตามราคาแล้วก็ตัวละยี่สิบบาทแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ แจ้งมาฮูมาเดี๋ยวบ้านสมหวัง Channel สิไปเปิดราคาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะทั้งงัวทั้งควายบ้านสมหวัง Channel ก็ปล่อยมื้อละสองคลิปพี่น้อง คลิปวัวสองนะพี่น้องบ้านสมหวังวัวงามถ้าบ้านสมหวัง Channel ก็คลิปควายสองคลิป ถ้าเช้าปล่อยคลิปหนึ่งประมาณสี่โมงปล่อยอีกคลิปหนึ่งโอ้หอยเดชาจูงงัวแม่สาวน้อยมางามงามพุ่นน่ะหอยเดชาได้มาเดี๋ยวสิไปเปิดราคาให้เพิ่นนำพี่น้องอ่ะ ตอนแรกบ้านสมหวัง Channel สิไปทางควายก่อนพี่น้องเนาะไปชมควายก่อน อ่ะก็รอชมขอบคุณที่ผ่านมาพี่น้องให้การสนับสนุนบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังวัวงามมาโดยตลอดพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็สิพยายามสร้างสรรค์ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมพาพี่น้องรับชมตลาดหลายๆหม่องหลายๆบ่อนเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้อัปเดตราคากันเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้มื้อนี้ ก็ เป็นคลิปแรกคลิปปุ๊บคลิป อ่า เรียกน้ำย่อยตาเช้าบรรยากาศตาเด็กก็คงเสียไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องสายมาเดี๋ยวบ้านสมหวัง Channel ก็สิพาพี่พาน้องไปเปิดราคาทั้งงัวทั้งควายก็ฝากครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะเอาจะก้าวไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าได้ สี่หมื่น sub สี่หมื่น ยอดผู้ติดตามแล้วสำหรับบ้านสมหวัง Channel สำหรับบ้านสมหวังวัวงามก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าๆใกล้ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วพี่น้องก็ฝากอีกครั้งหนึงนะพี่น้องเนาะก็ซอยสนับสนุนในความเมตตา อ่าบ้านสมหวัง Channel กับบ้านสมหวังวัวงามสองช่องก็สิพาพี่พาน้องออกชมอาสาพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศแนวนี้ตลอดไปแล้วพี่น้องเนาะก็ คงสิเอาไว้แค่นี้สำหรับมื้อนี้รักษาสุขภาพกันดีๆเด้อพี่น้องเด้อขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวัง Channel บ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดี